ทุะคะทกคนลงนี่ลงนะคะค่ะักเีค่ะนีะคะค่ะก็เอ่อคนทีสจออกมาแล้วนะคะก็ขอ,อน้อมละน,นคะคะทคาพิจารณาศึนะคะแล้วก็เอ่อต่อจากนี้ก็จะมีเ้ คือปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะประมาณระยะเวลาน่าจะไม่ไน่าจะอย่างนี้แต่ว่าระยเวลาประมาณสักห้าวันที่จะชี้แจงนะคะก็ดตัวเองก็จะทําให้เป็นที่นะคะในการที่จะบอกความตั้งใจที่แท้จริงนะคะว่าเรื่องของวิกฤติที่ลือออกมาว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าดิฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ที่ในรัฐบาลของเราเพื่อ รักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกคนเพื่อสันติภาพนะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรานะคะทีฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ดีฉันทำเนี่ยอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใครหลายคนนะคะก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยทีฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะว่ามันเป็นความตั้งใจ เป็นความพยายามเกินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะที่ที่จะทำเพื่อประเทศชาติจ,จริงๆเจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลยนะคะแล้วก็คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายทำยังไงที่จะไม่ต้องสู้รบก,กันทหารไม่ต้องเสียเลือดสีนเนื้อนะคะเพราะที่ฉันเองก็คงรับไม่ได้ถ้า พูดอะไรทำผู้นำและทําให้เกิดผลเสียเ,เกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกเรเคืองนะคะนนก็เป็นความตั้งใจจริงๆถ้าถ้าลองฟังดูจริงๆก็จะเข้าใจว่าไม่ได,ไได้ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไระะเพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลา,าที่สามารถชี้แจงได้ชี้แจงให้ได้จบยุนนะคะก็ต้องอขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่ส่งกำลังใจ นะคะแล้วก็ต้องขอ,อ,อตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ยนะคะก็มีคนส่งกำลังใจมาแบบอย่างไม่ขาดสายนะคะด้วยควขอบคุณมากๆแล้วก็ต้องขอโทษนะคะพี่น้องคนไทยทุกค,คนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้หรือรู้สึกกดเคืองนะคะดิฉันเองขอยืนยันครั้งว่าตั้งใจทําเพื่อประเทศชาติจริงๆนะคะก็ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ไม่ดีใจ แต่ผคน,นะคะก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะช่วงเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะดิฉันเองก็ยังทําเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปค่ะในฐานะคะนไทยคนหนึ่งแน่นอนนะคะแล้วก็ยินดียังมีแรงกายแรงใจเต็มพบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพร้อมที่จะทํางานต่อนะคะไม่ว่า,นนาอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตามอยู่ในฐานะไหนก็ตามก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่งเหมือนเดิมนะคะแล้วก็พร้อมทำเพื่อประเทศชาติเต็มที่ทุกนาทีค่ะ ก็ขอบคุณนชิญกังใจท่านอีกครั้ค่ะคุณค่ะท่านนายกจะทำคำชี้แจงเมื่อไหร่ครับท yes ่านท่านนายกครับท่านนายกครับ